เพราะว่ากำลังพอจึงกันอยู่ครับ ใจเย็นๆครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮียมันตรงแล้วถ้า
นี้ก็นั้นมันอย่างนี้ ทั่ว เอาเส้นชัย
อันนี้นักข่าวจากททบห้าขอบคุณที่ให้กำลังใจกับกองเชียร์เราต้องตบมือครับจ่องห้าครับพี่น้องตบมือครับจอห้าครับพี่ไอ้เขายังยืนยัดยืนยงอยู่ดอกนี้ เขายังมีเหลือเสียงมุทิชัยหนึ่งล่องนะเออ
เตะกันเข้าไปเตะกันเข้าไปเตะจอมทีว่าวิถีของพี่น้องไปน้ำเขียวสายหน้าตาที่ตะวันตกเตะเข้าไปหันเข้าไปห้ามแถวนะน้ำเขียวน้ำแถวนะเฮสุริยาเฮสุริยาพี่น้องบางคนน้ำทองน้ำดูเพียงขึ้นมาแล้วเพียงขึ้นมาแล้วสูสีกันแล้วสูสีกันแล้วโอ้เพียงกันแล้วโอ้เพียงกันโอ้เพียงกันโอ้เพียงกันสายน้ำตะวันตก
มาแล้วว่าจะได้สายน้ำตาอยู่ตรงนี้สีพอนาน้ำคงไม่ต้องอันแล้วนะต้องอันแล้วนะพอตามใจตาสายน้ำตาโยนหนีมาน้อยเดียวน้อยเดียวไปได้สายน้ำตาเดียวต้องอันแล้วต้องอันแล้วเด็กสิริพรต้องอันแล้วว่าจะได้สายน้ำตาโยพายสบายสบายดีขึ้นมาแล้วว่าจะได้ตอนนี้สายน้ำตาทิศตะวันออกหนีมาแล้ว
ตาแล้วนั่นเป็นนานกีฬาของรอบนี้ใครจะได้ใครจะได้ต้องถามใจกันแล้วใครจะเอาถ้วยพันละถ้วยพระราชทานรางวัลสองหมื่นบาทสองหมื่นบาทจะเอาหัวอ้อมาเปียงเดียวกันได้ปะได้ต้องถามใจขึ้นแล้วขึ้นแล้วนานกีฬาของนานกีฬาของยามแล้วยามแล้ว
งานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่านชิงถ้วยพระราชทาน ทานสลากภัตวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร ประจำปีเรือแบบโบราณด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรางวัลที่หนึ่งของแต่ละประเภทจะได้เข้ารับพระราชทาน
ขอบคุณครับ
ที่เคารพอย่างสูง กระผม ในนามเทศบาลเมืองน่าน สมา ในพิธีปิดงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน ชิงถ้วยพระราชทาน ประเภทเรือใหญ่จำนวนสี่ลำ ประเภทเรือกลางลำ ประเภทเรือเอกลักษณ์น่านจำนวนแปดลำ บัดนี้ การดำเนินการแข่งขันความสามารถอย่างเต็มที่ ทำให้บรรยากาศในการแข่งขันเกิดความ
ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งประเภทเรือกลางถ้วยพระราชทาน
เรือ สิงห์วุฒิชัยวัดรองตอง
ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งประเภทเรือเล็กถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิ
บนล้านนาสองวัดพยาวัฒน์มทรล้านนานา
รางวัลชนะเลิศที่หนึ่งประเภทเรือแบบโบได้แก่
เรือเจ้าพ่อผาสุกวัดสวน
และชนะเลิศรางวัลสุดาสยามบรมราชกุมารีได้แก่
เรือ
ด้วยเกล้า จากนี้ไปจะเป็นการมอบรางวัลอีกหลากหลายประเภทนะครับคุณอ้อมครับ
ค่ะ ห้าพันบาทค่ะ
สำหรับชนะเลิศที่หนึ่งประเภทเรือใหญ่นี้ก็จะได้รับ
ค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศค่ะ
ขอบพระคุณท่านนายกสุรพลเทียมสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านรางวัลชนะเลิศที่สาม ขอบพระคุณท่านพันเอกนฤศักดิ์สุชจันทร์ผู้แทน และรางวัลชนะเลิศอันดับสี่ครับประเภทผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่านนะครับผู้อำนวยการโยธินทับทิมทองขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่านผู้อำนวยการสุดาดูงาม